จะรับไหว ผมคาดหวังที่จะให้คุณเป็นผู้นำทาง ผ่านพวกมาซิตู สู่ดินแดนพวกปองโก ด้วยการช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณ ผมกลับมาแน่นอน ที่จริงแล้วถ้าคุณไม่ไป ผมจะออกเดินทางไปคนเดียว ผมตั้งใจที่จะไปสำรวจดินแดนปองโก ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้กลับออกมาอีก อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าจ้องมองเขาขณะที่ตอบ คุณพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิต เพียงเพื่อดอกไม้แค่นั้นหรือ หรือคุณต้องการค้นหาอะไรที่มากไปกว่า ดอกไม้นั้น ถ้าเช่นนั้นผมหวังว่า คุณจะบอกความจริงแก่ผม ที่ข้าพเจ้าพูดไปเช่นนี้ เพราะรู้ดีว่าคุณพี่จอนเป็นนักโกหกที่แย่มาก ดีละอัลลัน